สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คริปโตแมนครับ วันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2025 ตลาดคริปโตมีเรื่องให้คุยกันเยอะมากครับ มีทั้งเรื่องที่ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่าเหรียญที่เราถืออยู่เนี่ย มันเป็นของเราจริง ๆ หรือเปล่า เพราะมีรายงานออกมาว่า 16 บล็อกเชนหลัก เขาสามารถ freeze หรืออายัดเงินของเราได้เฉยเลย แล้วก็มีข่าวที่ CEO ของยักษ์ใหญ่อย่าง Apple อย่างทิม คุก เขาก็ออกมายอมรับว่าเขาก็เก็บคริปโตเหมือนกัน ส่วนแฟนๆ XRP ก็มีข่าวดีเรื่อง ETF ที่กำลังจะมาถึง และปิดท้ายด้วยชิบะ ที่กำลังพยายามสร้างประโยชน์ใช้สอยใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่เหรียญมีมอีกต่อไป ข่าวแน่น ๆ แบบนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันทีละเรื่องครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกัน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Crypto Man อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวสารสำคัญๆในโลกคริปโต ที่ผมย่อยมาให้แบบเข้าใจง่ายๆ ทุกวันครับ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนครับ เรื่องแรกนี่ต้องฟังให้ดีเลยครับ ทาง Cointelegraph เขาแชร์รายงานด่วนจาก Bybit ซึ่งเป็นทีมวิจัยความปลอดภัยของเขาที่ชื่อว่า Lazarus Security Lab สิ่งที่เขาเจอมันน่าสนใจมากครับ เขาไปสแกนโค้ดของบล็อกเชนทั้งหมด 166 แห่ง แล้วก็พบว่ามีถึง 16 บล็อกเชนหลัก ที่มีโค้ดซ่อนอยู่ที่สามารถสั่ง freeze หรืออายัดเงินของผู้ใช้งานได้ โดยที่ไม่ต้องแจ้งเราล่วงหน้าเลย แล้วที่มันน่าสนใจกว่านั้นคืออีก 19 บล็อกเชนก็สามารถเพิ่มฟีเจอร์นี้เข้าไปได้ง่ายๆ แค่ปรับโค้ดนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วมีเชนไหนบ้างที่เข้าข่าย รายงานเขาไม่ได้บอกครบทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกันความตื่นตระหนก แต่เขาใบ้มาว่ามีเชนใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดี ทั้ง Ethereum BNB Chain Avalanche Polygon Solana และ Tron คือมันเป็นเชนที่เราท่านๆ ใช้งานกันอยู่ทุกวันเนี่ยแหละครับ Bybit เขาบอกว่ากลไกการ freeze เงินเนี่ย มันมีอยู่ 3 แบบหลักๆ 1. คือแบบฝังมาในโค้ดหลักเลย หรือ hard coded พวก BNB หรือ VeChain แค่ผู้พัฒนาสั่งก็สามารถบล็อกธุรกรรมของกระเป๋าเราได้ทันที 2. คือแบบที่ต้องไปตั้งค่าหรือ configuration base อย่างพวก Sui หรือ Aptos ทีมงานหลักสามารถอัปเดตไฟล์เพื่อเพิ่มกระเป๋าเราเข้า blacklist ได้ 3. คือแบบที่ทำผ่าน Smart Contract อันนี้จะใช้ในการควบคุมพวก DeFi หรือโทเค็นเฉพาะครับ ทีนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือมันช่วยป้องกันการโจรกรรมได้ อย่างตอนที่ Ronin Bridge โดนแฮ็กไปเมื่อปี 2022 ทีมพัฒนาก็ใช้ฟีเจอร์นี้แหละครับ ในการอายัดเงินที่ถูกขโมยไปได้ถึง 150 ล้านดอลลาร์ ลดความเสียหายไปได้เยอะ แต่ข้อเสียหรือความเสี่ยงหลัก มันก็คือการขาดการกระจายอำนาจ หรือ Decentralization ครับ เราคิดว่าคริปโตมันเป็นของเราไม่มีใครมายุ่งได้ แต่จริง ๆ แล้วผู้พัฒนาหลักหรือกลุ่มคนกลุ่มเล็ก ๆ สามารถควบคุมเงินเราได้อยู่ดี ซึ่งมันสวนทางกับหลักการของคริปโตเลย แถมยังขาดความโปร่งใสหรือ transparency ด้วย เพราะโค้ดพวกนี้มันซ่อนอยู่ ไม่เคยมีการตรวจสอบสาธารณะ เราจะไม่รู้เลยจนกว่าจะโดนเอง ทาง Bybit เขาก็แนะนำนะครับว่าบล็อกเชนควรจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้ชัดเจน และผู้ใช้งานอย่างเราๆ ก็ควรจะตรวจสอบโค้ดให้ดีก่อนไปลงทุน และพยายามเลี่ยงเชนที่มีการรวมศูนย์อำนาจสูงๆครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องเอาไปคิดต่อกันว่า ความปลอดภัยที่รวดเร็วกับอุดมการณ์การกระจายอำนาจ เราจะเลือกทางไหนครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ มีคลิปสัมภาษณ์เก่าของทิม คุก CEO ของ Apple ถูกขุดกลับมาพูดถึงอีกครั้ง คลิปนี้มาจากงาน New York Times Deal Book เมื่อปี 2021 ครับ ผู้สัมภาษณ์ถามทิม คุกตรงๆเลยว่า คุณถือคริปโตไหม อย่าง Bitcoin หรือ Ethereum ทิม คุกตอบว่า ใช่ ผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลที่จะถือคริปโต เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนที่กระจายความเสี่ยง หรือ Diversify Portfolio ผมสนใจเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วก็ศึกษามาเยอะ นี่คือคำพูดของ CEO บริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ สิ่งที่เราต้องจับประเด็นคือ 1. เขาย้ำว่านี่คือเรื่องส่วนตัวของเขา ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และ 2. บริษัท Apple ในตอนนั้น ไม่มีแผนที่จะลงทุนในคริปโต หรือรับชำระเงินด้วยคริปโตในเร็วๆนี้ ซึ่งจนถึงปี 2025 Apple ก็ยังคงจุดยืนเดิมครับ การวิเคราะห์ของผมคือ ข่าวนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าผู้บริหารระดับสูง เขามองคริปโตเป็นสินทรัพย์ที่ควรมีในพอร์ตระยะยาว เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นกระแสสั้นๆ หรือการเก็งกำไร แม้ว่าตัวบริษัทแม่จะยังไม่ขยับ แต่การที่ตัวบุคคลระดับนี้ให้ความสนใจ มันก็เป็นสัญญาณที่ดีต่ออุตสาหกรรมในระยะยาวครับ ข่าวที่ 3 เอาใจแฟน XRP กันหน่อยครับ บัญชีดังอย่าง Coin Bureau เพิ่งจะโพสต์ข่าวใหญ่เลยว่า Spot XRP ETF ตัวแรกของสหรัฐอเมริกา อาจจะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 13 พฤศจิกายน โดยเขาบอกว่าตลาด Nasdaq คาดว่าจะ list ETF ตัวนี้ในช่วงเย็นวันนี้ 12 พฤศจิกายน เพื่อให้เริ่มซื้อขายได้ในวันพฤหัสครับ ETF ตัวนี้มีชื่อว่า Canary Capital XRP Trust ใช้ชื่อย่อว่า XRPC จัดการโดย Canary Fund ครับ ความสำคัญของมันคือนี่เป็น ETF แบบ Spot หมายความว่ากองทุนนี้ต้องไปซื้อเหรียญ XRP จริง ๆ มาถือไว้ ไม่ใช่แค่การเทรดสัญญาล่วงหน้าครับ ตอนนี้กระบวนการคือ Canary Fund ได้ยื่นเอกสารฟอร์ม 8A กับทาง SEC หรือกลตของสหรัฐไปแล้วเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนการ list ครับ ตอนนี้ก็คือรอแค่ Nasdaq รับรองเท่านั้นเอง เรื่องนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของ XRP เลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ XRP มีคดีฟ้องร้องยาวนานกับ SEC แต่เมื่อคดีคลี่คลาย การมาของ ETF ก็เป็นไปได้ครับ ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคืออะไร นักวิเคราะห์คาดว่า ETF ตัวนี้จะดึงดูดเงินทุนจากสถาบันการเงิน เข้ามาได้ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ในช่วงแรก มันจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องหรือ liquidity ให้กับ XRP อย่างมาก นักวิเคราะห์จาก Bloomberg อย่าง Eric Balchunas ก็บอกว่านี่เป็นสัญญาณว่ากองทุนพร้อมเทรดแล้ว และเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนเปิดใช้งาน อย่างไรก็ตาม ต้องรอดูกันว่าเมื่อเปิดเทรดจริงในวันพรุ่งนี้ ปริมาณการซื้อขายในวันแรกจะเป็นยังไง ทางเงินทุนสถาบันไหลเข้ามาแรง ก็อาจจะส่งผลดีต่อราคาครับ แต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังว่ามันจะพุ่งทันที ต้องดูกันยาวๆครับ และข่าวสุดท้ายครับสำหรับ SHIB Army บัญชีทางการของ SHIB Token ประกาศความร่วมมือใหม่กับ Unity Nodes ครับ Unity Nodes คืออะไร พูดง่ายๆคือมันเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยแหละครับ ไปช่วยตรวจสอบเครือข่ายโทรคมนาคมทั่วโลก มันเหมือนการเปลี่ยนมือถือเราให้เป็นเครื่องมือ ช่วยหาว่าเครือข่ายตรงไหนมีปัญหา แล้วก็บันทึกข้อมูลลงบนบล็อกเชนครับ แล้ว SHIB เข้าไปเกี่ยวอะไร ด้วยความร่วมมือนี้จะทำให้ SHIB Army สามารถใช้เหรียญ SHIB ในการซื้อ node ของ Unity ได้โดยตรง และที่สำคัญคือเมื่อเราเข้าร่วมตรวจสอบเครือข่าย เราก็จะได้รับรางวัล หรือ Rewards เป็นเหรียญ SHIB กลับมาด้วยครับ และแถมยังมี NFT ลายพิเศษของ SHIB ให้ด้วย การวิเคราะห์ของผมคือ นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่ดีของ SHIB ในการพยายามสร้าง Utility หรือประโยชน์ใช้สอยจริง ๆ ขึ้นมาครับ จากเดิมที่เป็นแค่เหรียญ meme coin ตอนนี้ SHIB กำลังพยายามเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานในโลกแห่งความเป็นจริง อย่างการตรวจสอบเครือข่ายโทรคมนาคม มันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลต่อราคาในทันทีครับ แต่มันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชน และเพิ่มการยอมรับในระยะยาวครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวใหญ่ที่เราคุยกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่เรื่องน่ากังวลว่าเงินในบล็อกเชนอาจถูก freeze ได้ ไปจนถึงข่าวดีของ XRP และการขยับตัวของ SHIB ตลาดคริปโตมันมีเรื่องให้เราติดตามอยู่เสมอจริง ๆ ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึก ที่ย่อยเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องคริปโตแมนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวสารสำคัญสำคัญในโลกคริปโต ที่ผมย่อยมาให้แบบเข้าใจง่ายๆทุกวันครับ คุณคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้ เรื่องไหนน่าสนใจที่สุด คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคริปโตแมนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ